เชื่อผมไหมพิกเซล ถ้าพร้อมเสียงดังกว่านี้ได้ไหมฮะ ถ้าพร้อมไปเจอกันเลยกับสามสาว PiXXiE
ต่อจากนี้นับไปจนวันสุดท้ายช่วยพาฉันร่วมเดินทางด้วยได้ไหม ไปที่ไหน ก็เธอ สิ่งที่ฉันนั้นชอบไป คือที่ที่ได้ไป กับเธอ ต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่บอกเลยว่าเกินต้านมากๆเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
นี่ขนาดว่าเป็นเวอร์ชันอะคูสติกนะครับ ลอง imagine คิดดูว่าถ้าเกิดได้ฟังที่ Impact Arena เวทีจัดเต็มแสงสีเสียงต่างๆเสื้อผ้าต่างๆ
ค่ะ
มันจะอลังการ มันจะแบบขนลุกขนาดไหนอะ
รอแล้วค่ะ
รอแล้วใช่ไหมฮะ
รอรอขึ้นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวได้ขึ้นแน่ๆนะครับ กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอยากจะถามคำถามแรกเลยสำหรับสามสาวนะครับผม ว่าทำไมถึงแบบสามคนนี้เนี่ยอ่ะ
เออเออขอโทษค่ะ
อ่ะ
มีปัญหากับเก้าอี้นิดหน่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่ เป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์ของสามคนนะฮะ อ้าวอ๋อโอเค
อ๋อพี่พี่พี่ต้องอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
หนูเอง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 หนู
อ่ะ
ค่ะ
เอง
เราเล่นเราเล่นกันดีกว่า เราเล่นกิจกรรม
อันนี้นั่งเก้าอี้ดนตรีป่ะคะเมื่อกี้
เก้าอี้ดนตรีนะฮะกิจกรรมแรกในวันนี้กับเก้าอี้ดนตรีของเรานะครับผม
ค่ะ
ก่อนจะไปเข้าเรื่องเลยทำไมวันนี้สามสาวสวยจังเลยฮะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเกิดสวยปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้ให้สามคนทักทายพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พิกเซลด้วยเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีพี่ๆ แล้วก็พิกเซลทุกๆ คนด้วยนะคะ วันนี้เห็นเราแต่งตัวแบบนี้แน่นอนค่ะ เรามาโปรโมทคอนเสิร์ตที่ใกล้จะถึงในอีกไม่กี่เดือนนี้ค่ะ
นี
ก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตรอบที่สองของ
่
PiXXiE แล้วก็ใกล้วันครบรอบ ห้า ปีของพวกเราด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใกล้แล้วเนาะห้าปีแล้วนะฮะเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยเนาะ
ใกล้แล้วค่ะ เร็วมากค่ะ
จริงค่ะ
เร็วมากตั้งแต่วันแรกนะฮะทีนี้ตื่นเต้นไหมสามคนคำถามแรก
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าจริงๆ เป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้ผู้หญิงสามคนนี้เคยมีมาเลยค่ะ แบบในสถานที่ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
เป็นความฝันของพวกเราเหมือนกันค่ะว่าแบบเออครั้งหนึ่ง PiXXiE เราต้องไปจัดคอนเสิร์ตที่ Impact
จริงค่ะ
ให้ได้ แล้วตอนที่พี่ๆเขามาบอกว่าเออเดี๋ยวปีหน้าเราจะมีคอนเสิร์ตครบรอบ
อ่า
ห้า ปีด้วยนะ เราก็
อ่าฮะ
โอ้มันถึงเวลาแล้วหรออะไรเงี้ย รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็รอวันที่จะถึงวันนั้นแล้วค่ะ
อืม
ใช่
อ่าพี่มาแล้วครับพี่มา
ค่ะก็เหมือนที่เพื่อนๆบอกไปเลยเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเรา แล้วก็ ครบรอบเหมือนเป็นการเฉลิมฉลอง ห้า ปีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับจัดสถานที่ใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือ Impact นะคะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็กังวลมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าด้วยสเกลที่ใหญ่ขึ้น แน่นอนว่า production ของพวกเราจะอลังการขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เคยเห็นตอน PiXXiE Tale เอ่อ Welcome to PiXXiE Land นะคะ
อ่า
The Enchanted Ceremony รับรองว่าจัดใหญ่จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน
ใช่
สมกับศักดิ์ศรีของเวที Impact Arena เมืองทองธานีแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
นะฮะ เมื่อกี้เนี่ยมีการพูดถึงเอ่อคอนเสิร์ตที่พี่พี่ทีมงานบอกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่บุ๊คพี่โดมค่ะ
ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วนะครับ เจอกับน้องๆล่าสุดที่ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า มาโปรโมทเพลง Magic Car
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมีมีมเกิดขึ้น
ค่ะ
มีมีมโดยที่ผมเองตอนจัดรายการตอนนั้นไม่รู้ตัวเลย มารู้ตอนหลังนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นพูดถึงคอนเสิร์ตอีกอันนึง
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นครับวันนั้นที่มันเป็นมีมอ่ะ
ก็เหมือนเหมือนพวกเราก็ไปโปรโมทแล้วก็เหมือนพี่ญี่ปุ่นก็พูดถึงงานที่พวกเรากำลังจะได้ไป
อ่างานคอนเสิร์ตอ่า
แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวกำลังจะมีคอนเสิร์ตนี่ แล้วพวกหนูก็ฮะ
เออ
เพราะว่าวัน
เห
<laughs>
นั้นเราเรา
ตุการณ์ก่อนหน้านั้นเราเพิ่งไปประชุมคอนเสิร์ตนี้กับพี่ๆที่ค่ายมาค่ะ
ใช่
เออ
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบพี่ญี่ปุ่นรู้ได้ยังไง
คือเพิ่งประชุมมาแบบว่าเพิ่งผ่านมาเลยเหรอฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เออก็เลยตกใจกัน
ใช
ตกใจ่มาก
เออ เพราะว่าพี่กลับไปดูที่เขาเขาลงใน X กันอะ
ค่ะ
คือหน้าสามคนอึ้งมาก แล้วพอผมพูดชื่อคอนเสิร์ตอื่นเออถอนหายใจพร้อมกันสามคนเลย
ค่ะ
แล้วก็ขำกันนะฮะตอนนั้น
ค่ะ
แฟนๆ ก็เลยรู้เลยว่าอ่ะ spoil แล้วว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องหลบ spoil กันแล้ว วันนี้เรามาขายของเต็มที่เลยใช่ไหม
จริงค่ะ ค่ะ
ใช่แล้ว
ในคอนเสิร์ตนี้เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง
ว่าเจอกับแน่นอนเมื่อกี้แล้ว production ที่ยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่ผ่านๆมาค่ะเพราะว่าสถานที่ก็ใหญ่ขึ้นด้วย
เออ
แล้วก็แสงสีเสียงหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่า art ศิลปะก็อาจจะแบบเนาะจัดเต็มขึ้นด้วยเช่นกัน
อืม รู้สึกว่าจะได้เจอกับพวกเราที่โตขึ้นแบบเต็มตัว
โตขึ้นแบบเต็มตัว
เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้
เป็นผู้จิ๋ว
ใช่เหมือนปีนี้ตลอดทั้งปีอะค่ะเราก็เหมือนได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เวลาไปโชว์อะไรเงี้ยรู้สึกว่า
ครับ
Impact ครั้งนี้ของเราเราน่าจะได้ใส่อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรหยิบหยิบอาวุธของเราที่เราสะส่มกันมาได้อย่างดีค่ะ
ประสบการณ์อ่ะใช
ก็รู้สึกว่าพวกเราสัญญาว่าจะเต็มที่ให้ได้มากที่สุดสำหรับคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
นี่ทุกคนเต็มที่แน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะครับ PiXXiE TALES CONCERT The Enchanted Ceremony จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้าที่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะฮะ และสำหรับคอนเซปต์ล่ะ คอนเซปต์ในคอนเสิร์ตนี้มีการวางกันแล้วแล้วใช่ไหมฮะ
มีแล้วเรียบร้อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคอนเซปต์ของเรา
ก็จริงๆ เหมือนที่เล่าไปเลยตอนต้นว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเราเป็น Welcome to PiXXiE Land จะเหมือนเชิญชวนทุกคนเข้ามาเปิดหนังสือ
ผู้จิ๋วสามสามคน
ใช่เห็นเห็น fairy สามคนเห็นภูตจิ๋วสามคน
ค่ะ
แต่ครั้งเนี้ยค่ะเรากลับมา เป็นเขาเรียกว่าเรา
The Enchanted
ใช่เป็น Enchanted Ceremony ก็คือเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองหลังจากที่เราได้อ่าจบ chapter แรกไปแล้วแล้วเราทั้งสามคนก็เติบโตขึ้นอาจจะแบบอ่าเราเคยเป็น
อ่า
fairy ตอนนี้เราอาจจะเป็น queen หรือเป็นราชินีของแต่ละดินแดนที่ไม่เหมือนกัน
เป็นควีนเลย
แล้วเรา ใช่
ใช่
เออโตแล้ว
เราโตแล้วเราได้เราใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของพวกเรา PiXXiE แล้วก็แฟนๆด้วยที่จะได้แบบอยู่อยู่กับเรามาตั้งแต่แบบเราเป็นภูตจิ๋วแล้วจนถึงวันเนี้ยวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ทุกคนจะได้เห็นพวกเราเติบโตขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นใช่
อ่า คือเรียกว่าจะไปรับมงกันบนเวทีเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะต้องรอดู
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
เพราะจะเป็นควีนแล้วไง
ใช่ เพราะว่าครั้งที่แล้วเรากลายร่างเป็นร่างทองไปแล้ว แล้วก็ปิดคอนเสิร์ตแรกไป
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็บอกว่าเจอกัน next chapter ก็เลยมาเจอกันที่ ceremony ค่ะ
นี่แล้วก็แต่ละคนก็จะเป็นตัวแทนของดินแดนจากต่างๆด้วยใช่ไหมใครเป็นตัวแทนจากดินแดนไหนเป็นควีนของดินแดนไหนกันบ้าง
ใช่ค่ะ อ่าเราเริ่มแนะนำตัวเป็นแบบแต่ละดินแดนไหมล่ะ ได้เลยครับ
ได้ครับ
ไปครับ
เออ
เริ่มจากสีฟ้าเนาะใช่ไหม
โก
โอ้โหโยนมาเออเราต้องเป็นเราต้องเราต้องเข้าอินเข้าบทบาทเข้า character ได้เหรอ
อยากเขาอยากเห็นกันไหม
เออเข้าเข้าเลยก็ได้เข้าเลยก็ได้ บอกก่อนก็ได้ว่าเรามาจากดินแดนไหนเป็นควีนของดินแดนอะไร
ท่านหญิงพิมา
เออ
สวัสดีค่ะ พิมมาจาก Endless Rain นะคะ
นี
เฮ้ย
่
ครับจบแล้ว ครับ
Endless Rain นี่คือมันเป็นยังไงขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
เพราะว่าตอนตอนครั้งที่แล้วพิมมาเป็น Pixie of Water ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นภูตจิ๋วแห่งสายน้ำแต่
อ่า อือฮึ
อืม
ครั้งนี้พิมมาก็หลังจากที่เป็นร่างทองไปแล้ว แล้วก็เราก็จะมีstory กันต่อมาว่าพิมมาเนี่ยไปมีอาณาจักรมีดินแดนของตัวเองก็คือ Endless Rain ซึ่งนั่นแหละค่ะก็ยังเป็นความสายน้ำเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์
อ่า
เกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิตอะไรประมาณ
อืม
อ่
นี้
อืม
ค่ะ
า ก็จะล้อมาจากคอนเสิร์ตที่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นชุดสีฟ้าๆแบบนี้หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ได้ข่าวว่าชอบสีฟ้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
สวยมากเลยค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ
องค์หญิงสวยมากเลยไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นราชินีแล้วมาเบลเขาเป็นราชินีไม่ใช่องค์หญิง
อ๋อ
ราชินี
ราชินี เฮ้ย
<laughs> อ่ะ
ค่ะของ
คนต่อไปครับผม
ของมาเบล
อืม
สวัสดีค่ะ มาเบลแห่งดินแดน Moonlight Valley ค่ะ ก็เป็น PiXXiE ดินอะไรวะ
เป็นราชินี เป็นราชินี
เป็นราชินี ดินแดนไหนมาจากดินแดนไหน
แสงสว่างค่ะ
อ่า
PiXXiE แห่งแสงสว่าง
ไหนแนะนำตัวเป็นควีนแห่งแสงสว่างให้ดูหน่อยทำยังไงเราจะทำยังไงดี
ใช่
ทำดีๆเราเป็นราชินี
เออเราเป็นราชินีเรามีมงอยู่นะตอนเนี้ย
ค่ะ ให้ทำอะไรนะคะ
อ่า แบบว่าแนะนำตัวควีนของแสงสว่างของเราแบบท่าทางต่างๆนานาสายตาต้องเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย
เป็นอย่างนี้แหละค่ะ อยากเห็นต้องไปดูในคอนเสิร์ตค่ะ เพราะว่าเหมือนปีที่แล้วก็เป็นแสงเหมือนกัน ปีนี้ก็เป็นแสง แต่ว่าด้วยความที่เราโตขึ้น อยากให้ทุกคนว่า
อ่า
อยากให้ทุกคนได้ดูว่าแสงของมาเบลเนี่ยในการเติบโตครบรอบ ห้า ปีของเราจะเป็นยังไงนะคะฝากด้วยค่ะ
นี่แสงครบรอบ ห้า ปีรับรองว่าสว่างไสวแน่นอนนะครับผม
แน่นอนค่ะ
สุดท้ายแล้วอิงโกะอิงโกะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Ingkho ค่ะ เป็นราชินีแห่งดินแดนเอเวอร์บลูมค่ะ
อื
เอเวอร์บลูมใช่
ม Everblue ลองขยายความให้ฟังหน่อยว่าดินแดน Everblue เนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
เอ่อ Everbloom คือเหมือนล้อมาจากเอ่อคอนเสิร์ตที่แล้วค่ะ คอนคอนเสิร์ตที่แล้วหนูเป็น Pixie of Blooming Flower ค่ะ ก็คือเหมือนแบบดอกไม้ที่แบบผลิบานอะไรอย่างนี้แล้วก็มาในคอนเสิร์ตนี้ก็เลยเป็นราชินีแห่งดินแดนดอกไม้ค่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่าซึ่งวันนี้เนี่ยสมมติว่าทุกคนตรงนี้เลยเป็นประชากรในดินแดนดอกไม้ของเรา
ใช่ ค่ะ
เราจะทักทายพสกนิกรประชากรของเราในดินแดนนี้ประมาณไหนเออ
โห ยากเหมือนกันนะคะ
<laughs> ลอง imagine ดู imagine ดู
Hi Hi
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้
จะเป็นยังไงจะทักทายแบบอย่างเป็นทางการยังไง ต้องรอดูในวันที่เจ็ดดีกว่า เจ็ดกุมภาค่ะ
อ่า อ่าโอเคต้องรอดูกันเลยนะครับผมทีนี้ก็ต้องบอกว่า ห้า ปีที่ผ่านมานะครับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ก็จะเป็นการเติบโตอีกก้าวหนึ่ง
ใช่
เป็นก้าวสำคัญของสามสาวเลยนะครับ spoil ให้ฟังหน่อยว่าในคอนเสิร์ตใหญ่ของเราครั้งนี้ที่ทั้งสามคนตั้งตารอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จะได้ขึ้นแล้ว
ค่ะ
จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเออ
โอ้
spoil หน่อย spoil หน่อย
แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่พวกเราสามคน
ครับ
เราต้องมี guest แน่นอน
เฮ้ย
อ่
เอ้ย
เรามา spoil guest กันก่อนอย่างแรกเลย
า
เพราะว่าเห็นไปอ่านในคอมเมนต์มาเขาอยากรู้กันมากว่า guest ของ PiXXiE เนี่ยจะเป็นใครกันบ้างอ๋อ
เออ
ก็จะเป็น
อะไรใหม่ๆเนาะอะไรใหม่
อาจจะก็ใช่ก็จะเป็นคนใหม่ๆ กลุ่มใหม่ๆ
ๆ อืม
ที่ไม่เคยเห็น
อืม
แต่อันที่เคยเห็นก็อาจจะได้เห็นอีก
อันที่เคยเห็นก็จะได้เห็นอีก
ใช่แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคอนเสิร์ตของเราคือกับเอ่อเป็นการกลับมาในรูปแบบที่เราโตขึ้นไงคะ
อ่า
ใช่ก็อะไรที่เคยเห็นอาจจะได้เห็นในร่างที่พัฒนาขึ้นแล้ว
อันนี้คือมันกว้างมากพอเราเห็นสามคนมาแบบแทบจะครบทุกแบบแล้วอะ specific แคบลงนิดนึงได้ไหม
ค่ะ อันนี้อ่ะอ่ะแคบลง
เอาเอาของเอาของเอาส่วน part ของเพราะแต่ละคนก็มี part ของตัวเองด้วยใช่ไหม
อุ้ยไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้อันนี้
ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
พูดไม่พูดแบบภาพรวมเลยค่ะพูดแบบภาพรวมดีกว่า
ภาพรวมเหรอมันต้องมี part เดียวแหละมันต้องมี part เดียวใช่ไหมล่ะ
ภาพเดียว
โห PiXXiE แยกกันไม่ได้หรอกค่ะพี่
ใช่
เออแยกกันไม่ได้
ค่ะ
ต้องเป็น part รวมเท่านั้น
ค่ะ
ถ้างั้น part รวมเป็นยังไงอีกเป็นยังไงอีก
เอาเลยหนู
เอาที่บอกว่าเอาเลยหนึ่งเพราะว่ากลัวอะไรกลัวหลุดนั่นแหละเพราะว่ากลัวหลุดอย่างเดียวเลย
เอาเป็นว่าเป็นเคมีใหม่ ๆ ที่หลาย ๆ คนอาจจะคาดไม่ถึง แล้วก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วย
เคยเห็น
อ่ะ
เคยเห็นก็มีแต่ไม่เคยเห็นก็มี
อ่า
อ่า
แล้วก็เชื่อว่าเป็นโชว์พิเศษที่เอาจริงๆ
อ่า
ตอนที่พวกหนูรู้ guest พวกหนูก็ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ที่จะได้ร่วมงานกับ guest ของเรา เพราะว่า guest ของเราเนี่ย
เออเออ
เก่งแล้วก็มีประสบการณ์ในวงการมาเนิ่นนาน
โอ้
แล้วก็ดี
เอาอย่างนี้นะ
<laughs>
หนูหันไปเจอพี่มุกพี่มุกแบบลุ้นมากอ่ะ
กำลังจะรอคำใบ้เพิ่มอยู่
ค่ะ
ทีนี้ guest มีเยอะไหมให้นะ
อุ้ยต้องรอดูในคอนเสิร์ตหรือเปล่าคะ
นี่เขาไม่หลุดเขาไม่หลุดนี่คือพยายามแล้วนะพิกเซลพยายามแล้วนะ แต่เขาไม่หลุดกันเลยแล้ววันนี้เขาเตรียมตัวมาอย่างดี
เรียกได้ เอาเอาเป็นว่าไม่ไม่ได้มีแค่หนึ่งละกัน
อ่าไม่ได้มีแค่หนึ่ง
อ่า ไม่ได้มีแค่หนึ่ง
ไม่ได้มีแค่สองแล้วกัน
ไม่ได้มีแค่สามละกัน
เอาว่ามีหลาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหลายชีวิต
ไม่รู้ว่าไหนเชื่อได้บ้างตอนนี้
หลายชีวิต
มีหลาย
พูดไปเรื่อยมาก
มีหลากหลายชีวิตมากค่ะ
มีหลายชีวิตนะ
ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นต้องรอดูแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ค่ะ
ทุกคนเซอร์ไพรส์แน่ๆนะฮะตอนนี้ขั้นตอนในการเตรียมตัวไปถึงไหนกันแล้ว
เอ่อเราวาง plan เรื่องเอ่อเพลงแล้วก็คอนเซปต์แล้วก็
อ่า อืม
ใช่ playlist การแบบจัดจัดช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
story ของของคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไล่ลำดับความ
อ่า
up ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นการแบ่ง part เป็นการเล่าปูเรื่องจากคอนเสิร์ตที่แล้วค่ะ
ใช่ใช่
ว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยจบจากคอนเสิร์ตที่แล้วแล้วแล้วมาเริ่มใน chapter แรก แล้วเล่าไปเรื่อยๆ จะเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
อ่าโอเค ซึ่งทั้งสามคนก็มีส่วนร่วมในการแชร์ไอเดียในการอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
รู้สึกแบบหนักใจไหมหรือว่ามันรู้สึกยังไง นอกเหนือจากความตื่นเต้นอ่ะ
รู้ รู้สึกอยากทำแล้วค่ะอยากอยากเริ่มเร็วๆอยากอยากมีเวลาให้กับคอนเสิร์ตนี้เยอะๆค่ะ
อืม
เพราะ
อ่า
ก็อยากทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดใช่ค่ะ
อืมอืมอืมวันนี้เนี่ยก็มีพิกเซลมาอยู่ด้วย
ค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับพิกเซลของเราหน่อยไหมฮะ
ค่ะก็เดินทางมาถึงคอนเสิร์ตที่สองของพวกเราแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ PiXXiE มากๆเลยค่ะ ที่คอยอยู่เคียงข้างพวกเรามาตั้งแต่วันแรกที่เราไม่มีคอนเสิร์ตด้วยซ้ำนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองที่ได้เจอกับทุกๆคนมาครบ ห้า ปีแล้วนะคะ ขอบคุณ PiXXiE มากๆเลยค่ะ จริงๆ พวกเราทั้งสามคนพูดถึง PiXXiE อยู่บ่อยๆ ว่าเออแบบครั้งนี้เป็นการเฉลิมฉลอง ห้า ปีที่ไม่ใช่แค่กับพวกเรา PiXXiE สามคน แต่ว่ารวมถึงการเฉลิมฉลองไปร่วมพร้อมๆกับ PiXXiE ด้วยค่ะ หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนนะคะที่ PiXXiE Tales The Enchanted Ceremony ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
นี่ เอาล่ะ พูดถึง Pixel ไปแล้วนะครับ ช่วงท้ายๆแล้ว อยากจะให้สามคนเนี่ยพูดอะไรถึงกันและกันหน่อย ก่อนที่เราจะไปในส่วนของการซ้อมคอนเสิร์ตที่เราจะต้องทำงานอย่างหนักหน่วงแน่นอนพี่เชื่ออย่างนั้นเลย อยากจะให้กำลังใจกันยังไงบ้าง เชิญเลยฮะ
สู้สู้
สู้สู้
สู้สู้ เชื่อว่ามันเชื่อว่าเราทั้งสามคนจะเหนื่อยอีกเยอะมากๆในช่วงหลังจากนี้
สู้ๆแน่นอน
แล้วก็จะพีคขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงวันคอนเสิร์ตค่ะก็
อืม
อยู่ด้วยกันเยอะๆสู้ๆไปด้วยกันมันจะออกมาดี
ใช่
ฉันเชื่อแบบนั้น
หนูก็เชื่อนะเพราะว่าจริง
ฉันก็เชื่อแบบนั้น
ๆ แล้วเหมือนเรามีภูมิต้านทานมาจากครั้งที่แล้วแล้วด้วยค่ะ เราเราเรารู้ว่าอะไรควรที่จะจัดการอะไรยังไงบ้าง
อืม
แล้วเราจะได้แบบเตรียมตัวเองกันได้พร้อมมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค
ใช่เชื่อว่า ถ้าพวกเราทั้งสามคนตั้งใจและรวมพลังกันมันจะคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะออกมาดีมากๆ แน่นอนค่ะ
อืม
แล้วก็อยากบอกว่ากดบัตรวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะ
ครับผมเวลาสิบโมง
สิบโมงเช้า ทาง event dot me ค่ะ eventpop dot me ค่ะหรือว่าจะกดในแอปพลิเคชันก็ได้
eventpop dot me ค่ะ แอปพลิเคชัน Eventpop ก็ได้
เป็น Event Pop Application ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับผมรับรองว่าจะมีความพิเศษรอทุกคนอยู่แน่นอนกับ PiXXiE TALES CONCERT The Enchanted Ceremony นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผมขายบัตร ห้า ธันวานี้ สิบ โมงตรงนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดบัตรกันได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ eventpop dot me นะครับ แล้วก็ Eventpop Application นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า ใครไม่ว่าไม่มีกี่รอบนะฮะมีกี่รอบ
เออ
จริงๆแล้ว
แล้วเราวางไว้หนึ่งรอบก่อนค่ะ
รอบ
ก็
วางไว้หนึ่งรอบ
จริงๆก็กลัวเหมือนกันในใจลึกๆเราก็คุยกันว่าเฮ้ยหนึ่งรอบจะหมดไหม
อืม
แต่ว่าถ้ามีสองรอบก็ดีค่ะ
เออ
ใช่เพราะว่าก็อาจจะมี
เพราะว่า
guest เพิ่มหรือเปล่าถ้ามี
อ่า
อ่าใช
รอบสอง่
อ่า ถ้าเกิดว่ามีสองรอบอาจจะมี guest เพิ่ม
ใช
ใช่ค่ะ
่
นี่พี่จิ๊บงงแล้วนะตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย <laughs> เอาละครับและนี่คือความพิเศษของสามสาว PiXXiE นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
นี่นะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ที่เอ่อ PiXXiE TALES CONCERT underscore Press Con นะฮะ อ่า อย่าลืมกดบัตรกันด้วยอ่ะผมขอเติมเข้าไปด้วยขอถ่ายรูปด้วยนะสามสามขอเป็นหนึ่งช็อต โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญผู้สนับสนุนของเราต่างๆนะครับขึ้นมาถ่ายภาพกับสาวๆนะครับผม แต่ว่าท่านแรกเลยนะต้องเรียนเชิญคุณเทพอาจกวินอนันต์นะครับ หรือว่าพี่จี๊บครับผมเรียนเชิญพี่จี๊บเลยนะฮะ แล้วก็คุณพิริยาธีระวัฒนาสวัสดิ์ด้วยนะครับ จาก Love East Entertainment ครับผม พี่จี๊บกับพี่หญิงของเรานะฮะ สวัสดีครับพี่จี๊บสวัสดีครับ อ่า ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับสองท่านหน่อยครับนะฮะอ่าพี่จิ๊บพี่ครับเดี๋ยวขอกล้องหลังนิดนึงฮะเดี๋ยวขอกล้องหลังหน่อยครับผมพี่จิ๊บครับพี่จิ๊บเดี๋ยวขอกล้องด้านหลังหน่อยครับ ขอกล้องด้านหลังหน่อย อ่า นี่วันนี้พี่พี่สื่อมวลชนมากันแบบว่าเยอะมากๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสัญญาณ ครบไหมฮะใครยังไม่ได้ช็อตบ้างมีไหมครับครบแล้วนะครับผมโอเคขอบคุณพี่จี๊บพี่อีกด้วยนะครับขอบคุณครับ ต่อไปนะฮะต้องเรียนเชิญผู้สนับสนุนทางซ้ายได้ไหมครับ อ่าถ้าเกิดซ้ายได้แล้วซ้ายได้ไหมฮะ อ่ะตรงกลางต่อเลยตรงกลางตรงกลางตรงกลางครับผมขอกล้องตรงกลางบ้าง อ่าตรงกลางนะฮะเสร็จแล้วก็ขยับไปขวานิดนึงขยับไปขวาหน่อยขวาขวาอ่ะขวาขวานิดนึง เอาล่ะโอเคอะไรนะมีคน request ด้วย เอาไหมทำทำให้พี่เขาหน่อยไหมเขาบอกขอให้ติดโบขอให้ติดโบหน่อยอ๋อปากมาไม่บอกจะติดแขน มาไม่บอกว่าก่อนจะติดโบหนูติดแขนอยู่ค่ะตอนนี้ เอาละครับขอเสียงกับสามสาว PiXXiE ด้วยนี่นะฮะ อย่าลืมนะครับสำหรับ PiXXiE TALES CONCERT The Enchanted Ceremony นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับขายบัตรวันที่ ห้า ธันวาคมเวลา สิบโมงเช้า สิบโมงตรงนะครับทาง eventpop dot me แล้วก็ Eventpop Application ด้วยและสำหรับวันนี้ขอบคุณสถานที่ของเราด้วยนะครับ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Stage at สยามพารากอนครับผมขอชมมือหน่อยนะฮะ